ไปดูกันค่ะคลิปนี้ เมื่อขาดเธอแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าไป มีใครบางคนอยากจะบอกคุณแบบนี้นะคะซิสรู้สึกว่าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้เพื่อจะฟังคำคำนี้จากใครคนนั้นนะคะ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเองเป็นอีกหนึ่งที่ซิสเห็นนะ มาดูพลังงานของคุณให้ชัดขึ้นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่มาเจอเวลานี้ คุณเหมือนของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับชีวิตของใครๆที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เอ่ออาจจะเพิ่งมีคนบอกคุณว่าดีใจจังเลยที่ได้รู้จักเธอหรือนักเรียนลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณอาจจะบอกคุณครูขาคุณครูน่ารักจังเลยดีใจจังเลยที่มีคุณครูคอย support หนูคุณครูเป็นลมใต้ปีกของหนูกับความสำเร็จครั้งนี้ใดๆหรือคุณอาจจะเป็นโค้ชคุณอาจจะเป็นพยาบาลหรือคุณอาจจะเป็นคุณหมอนะคะที่ซิสรู้สึกได้ว่ามีใครหลายๆคนที่ขอบคุณชีวิตของคุณหรือคุณอาจจะมีอาชีพอื่นๆก็ได้หรือการกระทำที่คุณมีให้คนรอบๆตัวในช่วงเวลานี้ซิสจับได้พลังงานของความรู้สึกว่าคุณ คุณคือขวัญใจคุณคือดวงใจของพวกเขาคุณคือคนที่พวกเขารักและเขาอยากจะขอบคุณคุณจริงๆที่มีคุณเกิดมาบนโลกใบนี้และให้สิ่งดีๆกับพวกเขาซิสรู้สึกอย่างนั้นนะคะไปกันต่อมีเมสเสจอะไรที่มาให้คุณตรงนี้แม้กระทั่งคนคนนั้นนะคะก็รู้สึกได้ว่าคุณคือของขวัญจากพระเจ้าใดๆไอ้ยะและคุณก็เหมือนคนที่จะบอกว่ามีความสามารถพิเศษแล้วก็มีพลังที่ลึกลับนะคะอาจจะเป็นเป็นพลังของ Divine นะคะจาก Higher Self ของคุณนะหรือคนที่ไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ก็จริงๆแล้วคือตัวของคุณเองนะคะที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือที่เป็น soul ที่เที่ยงแท้ของคุณเขาก็ดูแลคุณอยู่แล้วเขาก็มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณนะคะคุณอาจจะมีแรงสังหรณ์ที่ชัดเจนคุณอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะเป็น healer ก็ได้นะคะ โอ้โห Empress ก็ออกมาใช่เลยนะ คือให้คุณมั่นใจได้เลยว่า เขาคนนั้นเนี่ยกำลังมองคุณ เหมือนคนที่อยู่บนหิ้ง คุณมีความเก่ง มีความดี มีความสามารถพิเศษ มีพลังพิเศษในตัวเองนะคะ จนอดที่จะหลงรักไม่ได้นะ เขาอาจจะพยายามแล้วล่ะ ก็ทำให้คุณเป็นน้อง ทำให้คุณเป็นเพื่อน ทำให้คุณเป็นครูบาอาจารย์ หรืออยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องแล้ว แต่ แอบมีใจ แอบหลงรัก แอบ รู้สึกมากไปกว่านั้นนะคะ ซิสเซนได้แบบนี้นะ กับสิ่งที่เปิดออกมาตรงนี้ แล้วก็อ่านไพ่ให้ตรงนี้นะ มีอะไรที่คุณอยากจะต้องรู้ ในคลิปนี้ กับคนที่อยู่ในใจคุณไพ่หล่นออกมาสองใบนะ อ้าว ออกมาสองเคสสองกรณีนะ หรืออาจจะเป็นคนคนเดียวกันที่รู้สึก แบบนี้แบบ สับสับสับไปสับมา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษอาจจะเป็น โซเมทของเขาเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ ซิสมองเห็นแบบนั้นนะ เขาไม่คู่ควรกับคุณ เขาต่ำต้อยด้อยค่าอะไรใดๆประมาณนั้นเป็นไปได้เลย รู้สึกได้อย่างนี้นะคะ มีอะไรที่จะบอกคุณได้ คุณนำพาการ เหมือนกับการตระหนักรู้ ว่าการอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานดี หรือเขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่เจ็บป่วยทางจิตใจทางอารมณ์ ได้มาพบเจอคุณแล้วมันทำให้เขาสบายใจ ได้รับการฮีลลิ่งนะคะ จนเหมือนกับปลดปล่อยความขมขื่น ความเจ็บปวด ความทุกข์ลำบาก คุณฮีลใจเขาได้อย่างมากมายนะคะ จนไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า คุณกลายเข้าไปเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาไปแล้ว โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ เขามองคุณเหมือนคนที่เข้มแข็ง คนที่มีพละกำลังทางจิตใจและ อารมณ์นะคะ ที่ดูแข็งแรง มีแรงบันดาลใจ ที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองให้กับโลกใบนี้ แล้วเขาก็ดูคุณเป็นแบบอย่าง ซิสมองเห็นแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า ยิ่งยกย่องคุณ ยิ่งหลงรักคุณ ยิ่งอยากจะเป็นเหมือนคุณ หรือยิ่งอยากจะทำตัวเองให้คู่ควรกับคุณนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่คู่ควรกับคุณเอาซะเลยนะ ซิสมองว่านะ คุณอาจจะมีการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้กับเขานะคะ และเขาก็บอกว่าไม่ <laughs> ไม่ต้อง ฉันจะทำเอง เขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเอง หรืออยากจะทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เขาจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากคุณ เขาพยายามที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองนะคะ ถ้าคุณไป offer อะไรให้เขาที่ดูเหมือนเป็น ป๋าหรือเป็นคนชอบเปย์หรือเป็นคนอยาก take care ดูแลเขา หรือมองเห็นว่าคุณช่วยได้ ไม่ได้มีอะไรยากเลย แต่เขาจะปฏิเสธการช่วยเหลือหรือโอกาสนั้นจากคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าเขารังเกียจคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ แต่เขาอยากจะทำให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณได้ และสามารถที่จะดูแลคุณได้เช่นกัน ไม่ใช่แต่เป็นฝ่ายให้คุณดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียว ซิสเซนได้อย่างนี้นะจ๊ะ อุ้ยอ่านไพ่ไหลลื่น ไหนดูซิว่ามีความคิดอะไรในใจเขาที่อยากจะบอกคุณในเวลานี้ โปรดจงเชื่อใจ ความฝันกับความจริงนั้นตรงข้ามกัน ที่เงียบเฉยเพราะยังหาทางออกให้กับเรื่องของเราไม่ได้ หากเหนื่อยนักพักตรงนี้ซบลงตรงไหล่ฉัน หนทางชีวิตเรานั้นต่างกันเกินไป เนี่ยซิสเห็นถึงความที่มัน crash กันในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะบริบทที่เขาเป็นอยู่สภาวะแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่ มันทำให้เขาไม่กล้า หรือมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควร และเขากำลังพยายามเคลียร์หลายๆอย่าง หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองหลายๆอย่าง ให้คุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาได้ คุณพึ่งพิงเขาได้ เขาเป็นผู้ใหญ่มากพอ เขามีความสามารถที่จะดูแล take care คุณได้มากพอนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีให้ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมค่ะ ใครอยากที่จะรู้จักตัวเอง ปลดล็อก healing ตัวเองให้ได้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วใช้ชีวิตให้สุดๆนะคะ ติดต่อซิสเข้ามาได้ที่ ไลน์ at the sis นะคะ รับ e-book ฟรีเอาไป healing ตัวเองได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ซิสเป็นโค้ชช่วย ช่วยที่จะแก้ปมของคุณให้ได้อย่างรวดเร็ว ก็ติดต่อเข้ามาค่ะ วันนี้ซิสไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ